มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลงทะเบียนรอบใหม่ และเดือนพฤษภาคมได้ต่อ 6 เด้งค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพฤษภาคม 2564 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนพฤษภาคม 64 นี้นะคะ อัปเดตวงเงินล่าสุดใช้ได้กี่ราย มีอะไรบ้าง โดยเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ได้เผยแพร่กำหนดการโอนเงินเข้าสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ หลังจากสิ้นสุดโครงการเติมเงินบัตรคนจน 500 บาทไปแล้ว ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม ผู้ถือบัตรยังคงได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 6 รายการเหมือนเดิมดังนี้ค่ะ 1. ซื้อสินค้า 200 และ 300 บาท 2. ค่าเดินทาง 500 บาท 3. ซื้อก๊าซหุงต้ม 45 ต่อรอบ 3 เดือน ค่าไฟฟ้า 230 บาท ค่าน้ำประปา 100 บาท เงินผู้พิการ 200 บาทค่ะ ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อาจต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากเดิมแล้วจะเปิดลงทะเบียนหลังจากโครงการเราชนะ แต่ว่าล่าสุดเราชนะได้ขยายเวลาจากเดิมถึงเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมิถุนายน ทำให้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติม คาดว่าจะดำเนินการภายในปีนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ